คุณผู้ชมครับการขูดมะพร้าวใช้กับกระต่าย ซึ่งสมัยโบราณเขานิยมใช้กัน แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วใช้เครื่องจักรขูดนะครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ รายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำวันนี้พาคุณผู้ชมมาพบกับเมนูอาหารมื้อเย็น แกงกะทิยอดมะขามอ่อน กับปลาฉลามหูขาวนะครับคุณผู้ชมครับ เมนูรสเด็ดวันนี้นะครับ จะอร่อยหรือไม่ประการใดก็ตามผมมาดูนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับเมนูสำหรับอาหารประจำวันนี้มื้อเย็นนะครับ วันนี้ขอนำเสนอ แกงกะทิ ปลาฉลามกับใบมะยอดมะขามอ่อนนะครับคุณผู้ชมครับ อันดับแรกก็ต้องเด็ด ก้านมะขามนะครับ เด็ดก้ามแล้วเอาแต่ยอดอ่อนๆแกงกะทิยอดมะขามอ่อนกับปลาหูฉลามขาวนะครับ นี่น้ำกะทิเดือดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะใส่เครื่องแกงนี่ครับคุณผู้ชมครับน้ำกะทิเดือดแล้วก็ใส่เครื่อง เครื่องแกงกะทินะครับ ซึ่งมีกะปิ กะปิกุ้งนะครับ ไม่ใช่กะปิทำด้วยเนื้อปลานะครับ เป็นกะปิ ทำด้วยเนื้อกุ้งนะครับ นี่ครับ ก็คนๆอย่างนี้ครับ เมื่อน้ำกะทิเดือดก็คนใส่เครื่องเข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับข้าวก็สุกแล้วหอมคลุ้งข้าวหอมมะลินะครับ สุกแล้วครับ น้ำกะทิเดือดแล้วก็ใส่ปลาหูฉลามขาวนะครับ ปลาฉลามหูขาวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ หากินยากนะครับ ปลาหูฉลาม ปลาฉลามหูขาวนะครับ ซึ่ง นี่ขั้นตอนต่อไปครับ เมื่อแกง เดือดแล้วก็ใส่ยอดมะขามอ่อนๆนะครับ ซึ่งจะเปรี้ยวอร่อยนะครับ แล้วแต่ประมาณ ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็ใส่ ยอดมะขามเยอะๆนะครับ แต่ถ้าไม่เปรี้ยวมากก็ใส่ ให้รสชาติออกเปรี้ยวนิดๆนะครับ นี่ปลาฉลามเริ่มจะสุกแล้ว เห็นเนื้อปลาฉลามหูขาวแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ น่ากินจังเลย อยากกินไหมครับ อยากกินไหม นี่สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับ บริหารงานโดย บริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ แปด สี่ หนึ่งตองแปด หนึ่งห้าห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่งตองแปดและก็หนึ่งห้าห้านะครับเมื่ออาหารแกง
ฝากไว้ด้วย
กะทิ ยอดมะขามอ่อน ปลาฉลามหูขาวเสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วย เตรียมที่จะเสิร์ฟบนโต๊ะ แล้วก็รับประทานนะครับคุณผู้ชมครับอยากกินแล้วคุณผู้ชมครับเมนูวันนี้นะครับพระเอกในท้องเรื่องของอาหารมื้อเย็นวันนี้ก็คือแกงกะทิ
ครับใช่ไหม
ยอดมะขาม
นี่หูหูฉลามจ้ะหูฉลาม
ปลาหูฉลามขาวนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับฝีมือปลายฉวัก
เออ
จากนั้นแล้วก็แกงปลาหมึกนะครับแกงต้มปลาหมึกสดๆจากทะเลอ่าวไทยจาก
ต้ม
ยำหัวลูกโนด
นั้นก็มียำยำยำลูกตาลตะโนดนะครับคุณผู้ชมครับ
ยำวัวหลงโนด
บ้านเราเขาเรียกว่ายำวัวลูกโนดครับคุณผู้ชมครับมีน้ำพริกแมงดานะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆเลยนะครับตอนนี้ทำปรุงอาหารเสร็จแล้วก็ขอเชิญร่วมรับประทานอาหารมื้อเย็นพร้อมๆกันนะครับแต่ก่อนที่จะนะครับผมจะรับประทานเดี๋ยวจะสัมภาษณ์เจ้าของสถานที่หน่อยคุณสุวรรณคุยยกสวยรสชาติฝีมือไปถึงไหนยังไง สวัสดีครับคุณสุวรรณครับอาหารมื้อนี้เป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับ อร่อยไหมครับ
การันตีด้วยความอร่อย
ด้วยความอร่อยนะครับ
หากินที่ไหนไม่ได้นอกจากทะเลบ้านเรา
โอเคแล้ว ปลาฉลาม ปลาฉลามยอดมะขามอ่อนนะครับปลาฉลามในทะเลอ่าวไทยนะครับจะอร่อยหรือไม่อร่อยดีครับเดี๋ยวจะลองทานให้ดูนะครับขออนุญาตทานนะครับ
กินแล้วประการ
อรีดอย
เนื้อนุ่มครับอร่อยมาก อร่อยมากครับโชเล่ก็โชเล่เถอะ สุดยอดมากๆครับ ต้องขอขอบคุณ เจ้าของสถานที่เจ้าของบ้าน ที่ได้เตรียมวัตถุดิบ ได้เตรียมวัตถุดิบไว้ในการแปรรูปอาหารมื้อนี้ครับ อร่อยครับคุณผู้ชมครับ
น้องไม่มีแกง
ครับคุณผู้ชมครับ หมดไปแล้วหนึ่งถ้วย แกงกะทิ ยอดมะขาม กับปลาฉลาม ปลาหูฉลามนะครับคุณผู้ชมครับ อืม นี่ครับ เป็นเมนูที่อร่อยอีกมื้อหนึ่งครับ ช่วงนี้คงจะ เจริญอาหารนะครับคุณผู้ชมครับ ลดไม่ลงลดน้ำหนักไม่ลงเนื่องจากว่าทำกับข้าวอร่อยทำกินเองไม่นิยมซื้อทานนะครับคุณผู้ชมครับปลอดสารพิษทุกอย่างนะครับ นี่ปลาหมึกครับปลาหมึกจากทะเลสดๆนะครับ แล้วก็อันนี้สมุนไพร หัวเขาเรียกอะไร
สี่กลาง
หัวทือภาษาใต้เขาเรียกว่าหัวทือคุณผู้ชมครับ
สี่กลาง
อันนี้ยำวัวโนด ยำวัวโนด
รูด
ครับ อันนี้น้ำชุบแมงดา
จุกแมงดา
น้ำชุบแมงดาครับ
<laughs>
แล้วก็อันนี้แกง พระเอกในทองเหลืองแกงกะทิยอดมะขามอ่อนกับผู้ฉลามนะครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตทานนะครับ อือหือ อร่อยมากครับ สุดยอดมากครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศของบ้านคุณสุวรรณคุยยกสวยบ้านนี้เปิดประตูรับแขกไม่อั้นคุณผู้ชมชมใน เฟซบุ๊กนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกด ถูกใจ กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับถ้าชมในไลน์กลุ่มหรือไลน์ต่างๆนะครับก็ช่วยแชร์ช่วยส่งกันต่อๆด้วยนะครับขอบคุณมากถ้าท่านชมในช่อง YouTube ช่วยกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งทั้งหมดมีคลิปใหม่ๆขึ้นมามันจะเด้งไปหาคุณผู้ชมเองนะครับขอบคุณมากทีเดียวขอบคุณมากครับ